สวัสดีครับพี่น้อง ที่กำลังติดตามรับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมารับชม สวนทุเรียน งามๆอีกสวนหนึ่งครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาแนวทางครับมาปลูกทุเรียนจังได จังจะเฮ็ดได้งาม เอาก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับคุณพ่อเจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับ ครับผมพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับพ่อ
ผมชื่อ พ่อใหญ่แซมจรจิต อยู่บ้านนุ่นพะยอม หมู่14ตำบลดงฮีครับ
อำเภอ
อำเภอพิบูลจังหวัดอุบล
ครับจังหวัดอุบลเนาะ
ครับ
ครับ พื้นที่ที่ปลูกทุเรียนตอนนี้มันจักไร่ครับพ่ออยู่นี่ครับ
2 ไร่
2 ไร่
ครับ
ครับ เริ่มเฮ็ดมาจักปีพ่อ
3 ปี
เขาปีที่3แม่นบ่ครับตอนนี้ครับโอ้เมื่อก่อนจะมาเฮ็ดทุเรียนพื้นที่ตรงนี้เป็นลักษณะแนวใดพ่อเป็นเฮ็ดหยังมาก่อนครับพ่อ
แม่นครับ เขาเจ้าปลูกไผ่ มีกกไผ่เบิดนี่
โอ้เป็นดิน ปลูกไผ่มาก่อน
แม่น
โอ้เป็นที่เจ้าของเก่าเพิ่นบ่พ่อ
ของเก่าเพิ่น
โอ้แสดงบ่พ่อมาซื้อเนาะตรงนี้เนาะ
ครับครับมาซื้อ
ครับโอ้ พ่อมาเฮ็ดที่แรกน่ะมันมีกอไผ่บ่พ่อตรงนี้
มี
กอไผ่ก็มี
มีทางออกเอา
โอ้พ่อได้มาถางออก
ทางออกเอา
ครับ บัดนี้จังไดพ่อเฮาคือได้มาปลูกทุเรียนพ่อ
โอ้ย ตะกี้นอกอะ <coughs> มันรุ่มร้อนๆไปซั่นตะ เลิกจาก เฮ็ดงาน ราชการ
โอ้
เป็นผู้ใหญ่บ้านเกษียณน่ะก็ได้ กลับมาเฮ็ดสวน
ครับผม เป็นผู้นำชุมชนเนาะ
เป็น นำชุมชนก็มาเป็นอบต.อีก
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน
8 สมัยโอ้สิ8 ปี
โอ้มาเป็นสอบต.อีก
8 ปี
โอ้เอาผ้าชมเนี่ยพ่อสวนทุเรียนมื้อนี้เฮ็ดจังไดแหน่
ครับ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 ส้มเบอร์ครับ ครับ
เฮ็ดจังไดคือปลูกงามอันใดจักปีพ่อต้นทุเรียนต้นนี้ครับนี่
ต้นทุเรียน3 ปีที่เขา3 ปี
ทุเรียน 3 ปี ครับ
ยังอีกเดือนเดียวพอ3 ปี
โอ้เหลืออีกเดือนเดียวครับเป็นสายพันธุ์หยังหนอครับพ่อ
สายพันธุ์หมอนทอง
หมอนทอง
ครับ
โอ้ครับเอาพ่อเริ่ม เตรียมหลุมเตรียมแปลงเฮาเฮ็ดจังไดพ่อที่แรกเลย
ตัวนี้แนวบ่เคยเนาะ
ครับ
บ่เคยปลูกจักเทื่อ
ครับผม
ก็บ่คิดว่าสิปลูก แต่ว่าอัน หลานนั่นเขาเฮ็ดงานสุราษฎร์เขาว่าให้ปลูกไว้เนี่ยหามันใหญ่เขาว่า
ครับ
ก็เลยตัดสินใจลงมาปลูก
ครับโอ้พ่อก็ได้ลงมือเลยบาดนี้
ลงมือเลย
ครับ
ปลูกก็ยังบ่จัก บ่จักเลยนะ
ครับผม
<laughs>
พ่อก็บ่ได้ไปศึกษาจากสวนอื่นบ่
บ่ ศึกษาไสคลิปครับหยังก็บ่ได้เบิ่งเลย
โอ้ คลิปอิหยังก็บ่ได้เบิ่ง
<laughs> บ่
ครับ การปลูกทุเรียนทุหยังพ่อก็บ่ได้ศึกษามาก่อนเลย
บ่
ครับ โอ้
บ่เฮ็ดจั่งใด
ก็ถือว่าเฮ็ดได้ดีเด้อครับพ่อ งามเนาะครับ
<laughs>
จากที่พ่อบ่มีประสบการณ์แล้วก็บ่มีความรู้ด้านปลูกทุเรียนเลย
แล้วก็
โอ้ คือเฮ็ดได้งามแท้ครับพ่อครับ
แต่ว่าเฮ็ดมาหลายปีแล้วก็จักไปแหน่
ครับ
เรียนไปนำแหน่
ครับผม โอ้เฮ็ดไปนำเรียนรู้ไปนำ
ตายแล้วก็ปลูกใหม่ไปซั่นติ
โอ้ตายแล้วก็ปลูกใหม่ครับ
<laughs> ครับครับ
โอ้
<laughs> แต่ว่า
เอาเตรียมหลุมเตรียมหยังเฮาเฮ็ดจั่งใดพ่อ
เตรียมหลุมผมบ่ได้เฮ็ดหยังได้ขุดหลุมก็จ้างเขาขุดให้
ขุดหลุม
จ้างเขาขุดสิเป็นกว้าง50นี่ล่ะ
โอ
เลิก 30นี่ล่ะ
้ ครับผม เอาหลุมบ่ใหญ่ตัวครับ
บ่ที่แรกบ่ใหญ่
ครับ เลยเฮ็ดโคกเฮ็ดหยังขึ้นอยู่บ่พ่อ
ยังบ่จัก บ่ตะกี้บ่มีได้
บ่มีโคก
บ่
เป็นดินลาบๆเลยบ่พ่อ
เออเป็นดินลาบด้วยได้
ดินลาบๆแล้วก็ก้นหลุมปลูกเลย
<laughs> ต้นหลุมปลูกด้วย
โอ้ ครับ
เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นสวนเก่านะครับ
ครับ โอ้ มันเป็นสวนเก่า
แม่น
ครับ โอ้ งามเนาะแต่ละต้นครับ อายุใกล้สิพอ3 ปี
3 ปีแต่ว่าเป็นดอกก็ได้
เป็นดอกแล้วบ่ครับ
เออเป็นดอกก็ได้บ่เอา
โอ้
<laughs>
ครับ โอ้ เป็นดอกละ
มันเป็นดอกอยู่หังบ่เอาด้วยนะปีที่แล้ว
ครับผม เตรียมหลุมพ่อก็บ่ได้เตรียมเอง
มันน้อย
แต่พ่อจ้างเพิ่น
จ้างแล้ว
จ้างแรงงานขุด ตอนปลูกพ่อปลูกเองอยู่บ่ครับ
ปลูกเองปลูกเอง
ปลูกเอง ครับ เอาบัดนี้เว้าสู่พี่น้องเราฟังแหน่พ่อ การปลูกเฮาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
การปลูกแต่ที่แรกผมก็ ผิดพลาดแล้ว ผิดพลาดมันบ่จักความรู้บ่จักเลยนะ
ผิดพลาด ครับ
บัดต่อๆมาแล้วบัดก็จักมาแหน่ก็เบิ่งในคลิปเพิ่นแหน่
ครับ
แต่ว่ามันก็หลายคลิปเฮาเลือกเอาคลิปอะไรมันเฮาสิเฮ็ดได้นะ
โอ้ คิดว่าเราสิเฮ็ดได้
แม่น
ครับ
เฮาก็เลือกเอาปลูกนี่ก็คือปลูกรุ่นหลังนี่ก็ไคอยู่
ครับ
ปลูกอยู่ใหม่ๆมานี่100ต้นอยู่ทางนั้น
โอ้ อยู่ฝั่งพู้นก็มีอีก
ฝั่งพุ่นก็100ต้น
โอ้
ปลูกใหม่
ครับผม
บาดว่าจักแล้วบาดนี้ก็ปลูก100นึงก็ตายอยู่2ต้นเท่านั้นล่ะ
ครับ สวนนี่เป็นแบบว่าเรียนรู้
<laughs> เรียนดู
ครับ โอ้
มันก็คือยังไข่อยู่เลยบาด
ครับผม มันจักต้นพ่อทั้งเบิดอยู่นี่ครับ
อยู่ตัวนี้บ่
ครับ ตัว2 ไร่นี่
โอ้ตัว2 ไร่นี่70ต้นเลย
70 ต้นบ่
แม่น
ครับ โอ้ พ่อปลูกระยะเท่าไหร่ครับนี่
<coughs> โอ้ย8คูณ8คูณ7
8 คูณ 7บ่
แม่น
โอ้ ระยะ
ระยะ
ทางนี้
8ทั้งหนึ่ง 7
8 ระยะต้น ระยะแถวนี่
7
7
ครับ
โอ้ ครับ เอาหยังรองก้นหลุมนำอยู่บ่พ่อตอนเราปลูก
บ่ ลองเลย
บ่รองเลย เอาเฮ็ดจั่งใดซั้นพ่อ
เอาแต่อันบุญขาวธรรมดานี่ครับเขาได้ลานต่อยาดง
พวกขี้งัวขี้ไก่ปุ๋ยอิหยังก็บ่ทันได้ใส่บ่พ่อ
บ่
ที่แรกเลย
ทันกล้าใส่เท่าเดือนนี่ล่ะ
จนเฒ่าเดี๋ยวนี้บ่
แม่น
โอ้
มันเอาอยู่ว่าคันกล้าใส่
ครับ เอาพ่อให้หยังครับตอนนี้ครับ
ให้บ่มีผู้ชีวภาพ
ปุ๋ยชีวภาพ
ใส่633ดิน
ใส่633โอ้สูตรอื่นปุ๋ยเคมีตัวอื่นหรือว่าขี้งัวขี้ไก่ขี้หยังนี่บ่ได้ใส่ได้บ่พ่อ
บ่ปุ๋ยเคมีใส่อยู่
ใส่เคมีใส่อยู่
เออเคมีใส่แต่15
สูตร15สูตรเสมอ
สูตรเสมอ
โอ้
แล้วเพิ่นชีวภาพ
ครับแต่พ่อได้เอาร่องก้นหลุมอยู่บ่ที่แรกเลยตอนปลูก
บ่รองเลย
ครับ
บ่รองเลย
ครับ
รองแต่ปูนขาวกับอันฟูราดาน
ฟูราดานสองอย่างปูนขาวกับฟูราดาน
แม่น
ครับ
เพราะเวลานี่เพราะว่ามันหาปลูกต้นน้อยมันกันแมงได้นะ
กันแมงได้
แม่น
กันพวกปลวกพวกหยังก็ได้
พวกปลวกก็ได้แมงก็ได้เพราะมันสิขึ้นไปตามลำต้นมันนะ
ครับผมปุ๋ยเคมีพ่อเริ่มให้ช่วงอายุได้จักเดือนพ่อจังให้ครับ
ก็บ่ได้นับเดือนได้เบิ่งแต่ใบมันสิออกมา
โอ้
คันใบออกมาแล้วก็ใส่เลยนะ
ครับโอ้เพิ่นแทงยอด
มันแทงยอด
ออกมาใหม่แล้วเฮาใส่เลย
ใส่เลย
ครับ
แต่ว่าก็อย่าใส่หลาย
โอ้
ใส่ซ้อนแกงนึงนะ
ใส่ซ้อนแกง
ครับ
ครับต่อต้นนี่บ่ครับพ่อ
ต่อต้นต่อต้น
โอ้ใส่บวกกันเลยบ่พ่อกับชีวภาพ
บ่เดี๋ยวบาชีวภาพก่อน
หว่านชีวภาพก่อน
ไล่จัก20มื้อเขาจังใส่
โอ้หลังจากใส่ชีวภาพแล้ว20มื้อจังมาใส่เคมี
เคมี
สูตร15สูตรเสมอ
สูตรเสมอ
ครับผม โอ้ทางใบเอาทางใบพ่อให้ปุ๋ยให้หยังอยู่บ่พ่อหรือมี
ให้
แนวใดให้ครับ
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ใส่อยู่3ตัวธาตุสังกะสี
โอ้
ธาตุสังกะสีครับโบรอนเพิ่นแล้ว
ครับผมโอ้สองสามอย่าง
สองสามอย่างกันได้
โอ้เป็นชื่อเพิ่นแนวใดพ่อบอกพี่น้องได้อยู่บ่ครับพ่อ
ชื่ออันใดวะ
ชื่อยานะครับพ่อ
โอ้ยจำบ่ได้เด้อ
จำบ่ได้ครับแต่ว่ามีตัวอย่างอยู่เนาะ
มีตัวอย่างอยู่
ครับผมครับโอ้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเอาพ่อนี่ท่อนี่เป็นท่อหยังพ่อตัวนี้ครับ
ท่อแต่ปลูกที่แรกเด้อ
โอ้ใส่ตั้งแต่ปลูกที่แรก
แม่น
โอ้เริ่มปลูกที่แรกแต่ต้นทุเรียนเฮาน้อยๆบ่
แม่น
โอ้เป็นท่อฝังไว้แนวใดเนาะครับพ่อแนว
ฝังไว้ถ้ากอกน้ำ
กอกน้ำกอกน้ำกอกยา
แม่น
ครับ
เพราะว่าเฮาหดเทิงๆมันสิบ่ซุ่มทางใต้นะ
โอ้เฮาหดน้ำมันสิซุ่มแต่ข้างบน
แม่นหุ่นข้างบน
แต่ดินข้างล่างนี่ยังแห้งคือเก่า
มันแห้งคือเก่า
โอ้พ่อได้มาฝังท่อ
ปานเฮาน้ำมาถอกใส่นี่นะ
โอ้เฮาเฮ็ดจังได๋พ่อเอาถอกใส่เอา
ใส่บัวนะถอก
โอ้ใส่บัวรด
ใส่บัวรดถอกใส่
โอ้ใส่บัวรดแล้วก็เอากอกลงเลย
อันบัวนึงก็ได้อยู่2-3ต้นอยู่นะ
โอ้บัวนึงเลยอยู่2ต้น3ต้นโอ้พ่อเฮ็ดเบิดทุกต้นบ่ครับ
ทุกต้นเนี่ย
โอ้ มันสิซอยจั่งใดพ่อแนวนี้
อันที่ดิ มันก็สิซอยน้ำสิไปเลี้ยงทั้ง ใต้หากนะให้น้ำ
ครับ
ให้หากบ่แห้ง
โอ้
เขามียาเขาเอายาลงใส่
ครับ มีน้ำมียาก็เอาลงนี่เลย
กันไว้ คือโรคนี้เลย
โอ้
เพราะว่าส่วนมากทุเรียนถ้าหากมันบ่เป็นหยัง มันสิงามอยู่นะ
ครับ
บ่เป็นหยังคันหากบ่เป็นหยัง
ท่อนี่ก็เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งเนาะ
นิ้วเครื่องกัน
โอ้ พ่อไปได้ไอเดียมาไสพ่อมาเฮ็ดไอ้
เอานำหลาน
การฝังท่อนี่
หลานเขาเฮ็ดทุเรียนอยู่สุราษฎร์เขาว่า
ครับ
ปลูกที่แรกเขาว่า ให้ฝังท่อเด้อเขาว่า
โอ้
ก็ได้เห็นนำเขา
ครับผม พ่อก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่ง
ก็เลย ลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
มันก็ไคของเขาอยู่
โอ้ หลังจากเฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดพ่อ ปรากฏว่าเป็นจั่งใดกับทุเรียนเรานี่
มา
ดีอยู่บ่
มันก็ดีกว่ากันแหล้ว
ดีกว่ากันแม่นบ่
ดีกว่ากันแหละ
โอ้
50-50 พุ่นเดียว
50-50เลย ครับ โอ้
ตอนทุเรียนน้อยไง
ครับ โอ้ ต้องเฮ็ด ตอนนี้พ่อยังให้อยู่บ่ครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยให้หยังเอาลงนี่คือเก่าอยู่บ่
ถ้าเบิ่งต้นมันถ้ามันบ่สมบูรณ์เฮาก็เอาลง
ครับ
เฮาก็เอาลงช่วงแล้งนี่ละ
โอ้ ช่วงแล้ง
ช่วงฝนบ่มีปัญหา
ช่วงฝนนี่บ่มีปัญหาเนาะ
ช่วงแล้งนี่
ครับผม
อันตราย
โอ้
ช่วงหน้าแล้งหน้าเดือน4เดือน5นี่
ครับครับ หวาน
เอา
นี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเด้อครับพี่น้องสำหรับมือใหม่ผู้ที่ปลูกทุเรียน ถ้าอยากให้ทุเรียนรอดคือของอีพ่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ สูตรที่พ่อเพิ่นฝังท่อจั่งซี้ล่ะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยา เพราะว่าน้ำมันจะซึมลงไปฮอดรากเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ เพราะว่าเรารดน้ำอยู่ข้างบนนี่มันก็จะเปียกจะชุ่มแต่อยู่ข้างบนแต่ว่าข้างล่างยังแห้งคือเก่า
มันบ่ฮอดล้าน
โอ้เฮ็ดจั่งซี้ทุเรียนนี่รอด
ตัวเนี้ยตัว
ประมาณจักเปอร์เซ็นต์พ่อคิดว่าครับ
หัว มันก็พุ่นได้90พุ่นเดียว
90% เลยเนาะถ้าเฮ็ดจั่งซี้
แม่น
โอ้
ว่าเฮ็ดจังซี่เพราะว่าทุเรียนนี่ มันสิเสีย ปลูกใหม่ๆน้ำสิบ่ถึงเด้อๆนะทั้งลุ่มน่ะ
ครับผม ครับ ระบบน้ำอยู่นี่พ่อให้เป็นน้ำแนวใดพ่อ น้ำบาดาลหรือน้ำแนวใด
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล ครับ
ปล่อยมาซะเรื่อยนะ
โอ้ ปล่อยมาใส่เลย
แม่น
บ่ได้พักน้ำบ่พ่อ
บ่ไม่หมองพักเลย
โอ้เราสูบขึ้นมาจากน้ำบาดาลน่ะก็ปล่อยมาตามท่อเลย
ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
โอ้ ใส่สปริงเกอร์ไว้ต้นหนึ่งใส่หัวสองหัว
สองหัว
ใส่สปริงเกอร์สองหัว
สองหัว
ครับ โอ้ เอาผ้าย่างมึงต้นอื่นเนี่ยพ่อบัดโอ้มีแต่ต้นงามๆ
เบิ่งสิเอา
ทุเรียนแค่ บ่ทันพอ3 ปีครับพี่น้อง จักปีพ่อจังจะเอาหน่วยเพิ่นครับ
ว่าเช้า4 ปีพุ่นเนี่ย
เอา4 ปี 4 ปีเข้าปีที่4บ่จะเริ่ม
ปีที่
ครับผม
4ก็สิเริ่ม
ครับ
เพราะว่าช่วงมันก็เป็นดอกอยู่นะ
โอ้เป็นดอก3 ปีนี่เพิ่นก็เป็นดอกแล้วบ่พ่อ
เป็นดอกแล้วปีแล้วเป็นดอกแล้วนี่
โอ้เป็นดอกอยู่แต่เฮาบ่ทันเอาแม่นบ่ครับ
แต่ว่า บ่ทันเอา
เดี๋ยวช่วงพ่อเพิ่นเอาดอก เดี๋ยวจะขอเข้ามาอัปเดตอีกครั้งในเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับมาโลด
ว่าสิเฮ็ดแนวใดครับการเอาหน่วยเอาหยัง
ครับ ครับ
มีเทคนิคแล้วก็มี วิธีแนวใดครับ จังจะมาศึกษาหาความรู้จากพ่อเพิ่นอีกครับ เอาว่าจังไดก็พอไอ้ตอนอัน
โอ้ปลูกทุเรียนนี่บ่
ครับผม
ปลูกทุเรียนนี่ แต่ธรรมดาเดียวส่วนมาก มันสิมีผู้ อายุ หลายว่าซั่นแหม
คนเอา
คนอายุน้อยปลูกยาก
เอามันเป็นหยังพ่อคือว่าจังซั่นครับ
คนอายุน้อยนี่ใจบ่ถึงก็ใจฝ่อแฟอีกนะ
โอ้ใจบ่ถึงใจพ่อแฟ
<laughs> ใจบ่ถึงปลูก
ปลูกไปแน่ก็เห็นทุเรียนเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยก็ใจออกบ่
ก็ใจออกก็ปาถิ่ม
โอ้
เห็นหลายได้นี่
แม่นบ่ครับ
<laughs> เดี๋ยวตะบนใกล้ๆมันขึ้นมันบนมันแคมนี่ก็
ครับ
ปลูกไปเนี่ยเดี๋ยวร้อยต้นพุ่น
ครับผม
ก็ ท้อแท้
โอ้ เพิ่นอายุน้อยบ่
<laughs> อายุน้อย
<laughs> โอ
ต้อง
้
ยากสิได้ต้อง60ขึ้นมาพุ่น
60ขึ้นเมื่อ
50ก็ยังน้อยอยู่
ครับผม เป็นไงพ่อวันนี้ให้เหตุผลในบ้านนี้ คนอายุหลายเฮ็ดทุเรียนนี่เป็นหยังคือสิประสบความสำเร็จกว่าคนอายุน้อยครับ
มันทนทานได้คนอายุหลาย
คนอายุหลายมีความทนทาน
มีความทนทาน
ใจหนักแน่นบ่
ใจหนักแน่นแฮง้
โอ
ป๋าบ่ได้นะ
ปาบ่ได้เลย
ถ้าเฮ็ดทุเรียนถ้าป๋าไปเป็น9 มื้อ 10 มื้อนี่ บ่ได้
ครับ
ต้อง ผมเข้าคู่มือได้
โอ้พ่อเข้าสวนทุกมื้อเลยบ่พ่อ
คู่มือเนี่ย
ต้องหมั่นตรวจหมั่นหยังเบิ่งบ่พ่อ
มันตรวจมันเบิ่ง ต้นรุ่นนี่
ครับ
จักหน่อยนี่มันสิมีรวกมาจ่อนะ
โอ้เอาแม่นบ่ครับ
แม่นว่าจ่อน้ำออกมา
ครับ
คันน้ำออกมาแล้วเราก็มาเอามีดมาแค่
ครับ
มันถึงเนื้อมันเราก็เอาปูนแดงทา
เอาปูนแดง
เซา
ครับแต่ปูนแดงซื่อๆบ่พ่อได้ผสมตัวอื่นบ่
ผมเฮ็ดบ่อัน มันเป็นยาฆ่าปลวกฆ่ามูดเขาสิได้นะ ก็บ่จักว่ามันดีบ่ดีล่ะแต่ว่ามันเซานะ
ครับ โอ้แต่ว่าพ่อเอามาผสมกับปูนแดง
ผมมันก็สิฉีดเข้าแผลก่อนก็จะปูนแดงมาแปะ
ครับ โอ้ครับผม
นะ ต้นหาย เฮ็ดมาหาย
เอายาตัวนี้ฉีดเข้าไปในหูมันก่อน
ฉีดเข้าก่อน
ครับ แล้วก็เอาปูนแดง
ฉีดเข้าแผลมันก่อน เอาปูนแดงมาแปะแล้วมาทาบัด
เอาปูนแดงมาทา โอ้
ก็หายอยู่เลยล่ะ
ครับผม
ตัวสำคัญมันต้นตัวนี้ล่ะทุเรียน
ครับ
3 ปี 4 ปีขึ้น 4 ปีขึ้นเมื่ออันตราย
ครับผม
กับวง
อืม
อันตรายแฮงเบิ่งให้เบิ่งให้ดีนะ
ครับผมครับ เอาสำหรับพืชพี่เลี้ยงเนี่ยพ่อบาดนี้
พืชพี่
ที่เฮาจะเอามาเป็นพี่เลี้ยงกับทุเรียนเฮา
มันกับพี่เลี้ยงนี่มันก็มีแต่กกล้วยแหล้ว
กกกล้วย
โตมันอันนี้เพราะว่าเป็นหยังกกกล้วยวะ
ครับ
ตอนเฮาเฮ็ดนี่ กกกล้วยเฮาจะเอา บ่เกิน2 ปีนะแต่ให้มันดี เฮาฟันถึงเลย
โอ้ถ้าทุเรียนเฮา
2 ปี
อายุ2 ปีแล้วควรจะเอาต้นกล้วยออก
คนก็เอาต้นกล้วยออกเบิด้
โอ ถ้าเฮาเอาไว้มันเป็นไงพ่อ
เอาไว้มันหากยาวจะได้
หากกล้วยยาว
หาก มันมาผ่านมากินอาหารน้ำทุเรียน
ครับ
ให้เท่าไรก็มันเอาไปกินเบิดนะ
โอ้ต้นกล้วยไปกินเบิดเลย
อย่าไปกินเบิด
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งโตดีมันนั่นเฮาก็ปลูกไว้ เพื่อว่าเฮาสิได้ใช้น้ำมันปีหนึ่ง2 ปีนะ
ครับผม
พอได้ซื้อหวานซื้อยามาฉีดมานำ
อ๋อแบบว่าเฮาก็ยังสามารถ สร้างรายได้จากกล้วย
แม่น จากกล้วย
ครับ
เอามาปฏิบัตินำเอามาซื้อ ยาซื้อหยัง ให้มันนำแน่ถ้าว่าปลูกซะเลยไม่ได้เฮาก็บ่มีพอมีที่บัด
ครับผม ครับ โอ้เฮาสิมารอแต่ทุเรียน
นั่น ทุเรียนก็บ่ได้
ครับมันก็บ่มีพืชอย่างอื่น
มัน ก็ได้จำเป็นนะ
ครับผมพ่อโอ
แต่ว่ามันก็ได้อยู่แล้วนะปีละ4-5
้
หมื่นอยู่แล้วบ่กล้วย
โอ้ เฉพาะขายกล้วยบ่พ่อ
แม่น
โอ้ได้บ่น้อยตัวนี้เฉพาะกล้วยที่ปลูกแซมเป็นพี่เลี้ยงใน
ในสวนนี่ล่ะ
สวนทุเรียนนี่บ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ได้4-5 หมื่นอยู่บ่
4-5 หมื่นได้แต่ละปี
โอ้บ่ธรรมดาตัวพ่อก็พอได้ใช้จ่ายอยู่เนาะ
พอได้ใช้จ่ายอยู่
ครับผม
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนำ
ครับผม ครับ
เพราะว่าบ่ทันได้ผลเด้ทุเรียน
ครับ
มีแต่เสียกับเสียได้
ครับ <laughs> เอามีพืชอย่างใดที่พ่อที่บ่ควรจะมาปลูกมีอยู่บ่
ตัวสำคัญที่สุด ผมชอบมึงเดียวปลูกมานี่ มันมักเสียบ
บักเขียบบักน้อยนาเฮานี่บ่
หน่วยนาเฮานี่ล่ะ
เอามันเป็นจั่งใดพ่อให้เหตุผลแหน่จักหน่อยครับพ่อ
อันตรายแฮง มัน เวลาบ่ทันเป็นหน่วยเป็นหมากเป็นดอกนี่สิบ่ปานใด
ครับ
เกิดมันเป็นหมากขึ้นมาล่ะเพลี้ย
เพลี้ย
เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ โอ้สารพัดเพลี้ย
โอ้
มันสิมาลามมาใส่อันทุเรียนเฮานะ
โอ้ เพลี้ยมันออกจากหน่วยบักเขียบบ่พ่อโอ
เอ้า แม่นหน่วยบักเสียบ้
ออกจากหน่วยบักน้อยนาแล้วมันมาลามใส่ต้นทุเรียน
ดอกบักเสียบ เนาะ
ครับโอ้
ตัวนี้บ่ควรปลูก
บ่ควรปลูกแม่นบ่
ผมปลูกมาได้กินหน่วย หลายได้แต่ละปีผมตัดถิ่มเบิดอ่ะ
ครับ โอ้ตอนนี้พ่อตัดถิ้มแล้ว
ตัดถิ่มแล้ว ปลูกเป็นดอยพุ่นได้
ครับผม
ตัดถิ่ม
แต่ก็ทำเงินได้อยู่
ก็ทำเงินได้อยู่แต่ว่ามัน
ได้กินได้ใช้จ่ายอยู่เพียงแต่ว่ามันมีผลเสียหลาย
มีผลเสียหลาย
โอ
บ่คุ้ม
้ ครับผม บ่คุ้มเลยแม่นบ่ครับพ่อ
พวกกล้วยก็มันก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็ เฮาบ่ได้ลงทุน ปลูกไว้ซื่อก็แล้วนะ
โอ้ บ่ได้ดูแลยาก
บ่ได้ดูแล
หว่านยาอิหยังก็บ่ได้ฉีด
บ่
บ่ได้ดูแลยาก
ฝุ่นฝอยหยังบ่ได้ใส่
ครับ โอ้ มีแต่รอเก็บผลผลิตอย่างเดียว
เก็บผลผลิต
ครับผม เอา ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับมื้อนี้ที่พามาเบิ่งสวนทุเรียน แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องท่านผู้ชม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อมื้อนี้ครับผม ครับ พ่อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ